สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 15 เดือนตุลาคม 2564 ชื่อเรื่องว่าวิสัยทัศน์อินทรีอีแร้ง นกอินทรีขึ้นชื่อว่าที่สุดของที่สุดในโลกประเภทสกุลนกแข็งแรงสุดสง่าทรนงสุดอายุยืนสุดบินสูงสุดมองไกลสุดสายตาคมสุดโฉบแม่นสุดอยู่สูงสุดจะสยายกรงเล็บต่อเมื่อเห็นเหยื่อโฉบครั้งใดเป็นต้องไม่พลาดนายกประยุทธ์นาทีนี้ดูแต่ละช็อตของการย่างก้าวจะเห็นว่าบินสูงมองไกลโฉบแม่นไม่ต่างจากนกอินทรีก็ดูซีขณะที่พวกกระจิบกระจอกบินเรี่ยดินเขี่ยจิกหาหนอนกินตามดินตามยอดหญ้าอย่าไส้ไปมือสามปอแตกกันแล้วบ้างพรรคแตกแล้วบ้างไปต่อไม่ไหวต้องยุบสภาแล้วบ้างลงสมัยสองไม่ได้แล้วเพราะเกิน8ปีแล้วบ้างแต่อินทรียังคงเหินหาวระดับความสูง 2,000 เมตรจากพื้นดินแบบชิวๆด้วยความเร็วของแรงปีกระดับ 50-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีแร้งหัวหน้ากระจิบกระจอกทนซ่อนตัวรอศพไม่ไหวต้องโผล่ออกมาประคองปีกแทนมือไหว้ปลกปลกกลางคลับเฮา ขอเถอะพอเถอะให้กระจิบกระจอกอย่างลูกเขยหรือน้องเขยกูเป็นบ้างอดอยากปากแห้งมา7ปีแล้วถ้าต่ออีก5ปีกระทั่งกูอีแร้งก็แห้งตายด้วยแง ก็จะเห็นความแตกต่างในความเป็นสกุลนกด้วยกันในขณะที่อีแร้งกระจิบกระจอกบินเตี้ยหากินต่ำหวังแต่คว่ำเขาไปแต่ละวันแล้วดูทัศนวิสัยการบินการมองการโฉบของอินทรีเขาสีสะท้อนชัดจากพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อวานประยุทธ์ย้ำไม่ยุบสภาขอโฟกัสเจ้าภาพจัดเอเปกปี 65 มันคืออะไรก็คือพวกการเมืองกระจิบกระจอกจะมองแค่คืบแค่ความยาวจะงอยปากเอาแต่ที่ใกล้ๆจิกเขี่ยเรี่ยดินกระเด้าลมหาหนอนหาแมลงกินไปวันๆตามประสาสัตว์ปีกสั้น คิดได้เท่านั้นบินได้เตี้ยๆระดับนั้นทัศนวิสัยการมองสูงสุดระดับพุ่มไม้สู่ยอดหญ้าที่จะบินให้สูงเหินจากยอดผามองไกลถึงท้องมหาสมุทรหรือกลางดงพญาเย็นแล้วโฉบเหยื่องามสง่าดุจพญาอินทรีจึงไม่มีไม่ถึงประยุทธ์เขามองไกลไปถึงไทยเราเป็นเจ้าภาพงานประชุมเอเปกโน่นแล้วมันเป็นหน้าตาบ่งบอกศักยภาพและศักดิ์ศรีประเทศผู้นำโลก 21 ประเทศทั้งสหรัฐจีนรัสเซียจะมา Amazing Thailand ไกลๆในบ้านเราซึ่งงานระดับนี้ในฐานะไทยเจ้าภาพไม่ใช่แค่รัฐบาลแค่ประยุทธ์แต่หมายถึงทุกองคาพยพประเทศร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันทุกคนตั้งแต่ทำเนียบยันตุกๆในถนนมันต้องคิดกันเป็นปีเตรียมงานกันเป็นปีคือต้องคิดกันหารือกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้และการประชุมร่วม แต่ละระดับจะเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้ไปจนถึงพ.ศ.
2565 นกอินทรีมองข้ามช็อตจากจิกตีกันเพื่อประโยชน์ตัวไปเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและส่วนรวมในความเป็นชาติทุกภาคส่วนไปโน่นแล้วแต่อีแร้งกระจิบกระจอกยังหน้าจมดินจิบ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 จิกหนอนมึงออกไปให้พวกกูเป็นมั่งอยู่นั่นแหละช่างหน้าทุเรศนี่ผมก็ลืมไปว่าเดือนตุลาเขาก็จะรำลึกอดีต6ตุลาและ14ตุลากันการรำลึกอดีตเป็นเรื่องควรถ้ารำลึกทบทวนเพื่อหลีกเลี่ยงด้านผิดพลาดสร้างเสริมด้านถูกต้องรำลึกนั้นจะเป็นคุณแต่ที่เป็นทุกวันนี้คนในประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ตกผลึก มีบางส่วนหยิบฉวยบางช่วงของสถานการณ์เหตุการณ์เป็นเชื้อแค้นหลอกใช้เด็กทำโง่ๆแทนอย่างที่เห็นก็ปล่อยให้มันเล่นไฟด้วยตัวมันเองจะได้รู้ว่าความร้อนนอกจากหลอมเหล็กแล้วยังหลอมเขาให้ นักศึกษาได้ด้วยคิดแทนไม่เกิดประโยชน์อยากให้อ่านนี่ที่คุณวิทยวัฒน์โคซี่ ทันสุ ฮัตเนี่ยโพสต์เอาไว้จะได้คิดถ้าคิดได้จะประโยชน์ยิ่ง วิทยวัฒน์โคซี่ทันสุฮัตถ้าใครดูหนังเรื่อง14ตุลาสงครามประชาชนจะเห็นซีนหนึ่งที่ตัวละครของอาจารย์เสกสรรเดินไปพบแกนนำพรรคพคทในวันที่6ตุลาแล้วพบว่ากำลังร้องไห้คร่ำครวญกันใหญ่ไม่ได้ร้องไห้เพราะนักศึกษาไทยถูกรุมฆ่านะครับแต่พวกเขาคร่ำครวญถึงเจียงชิง10ปีก่อนหน้าประเทศจีนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นางเจียงชิงภรรยาประธานเหมาเจ๋อตงและพรรคพวกของเธอในนามแก๊งออฟโฟใช้อำนาจนอกรัฐบาลประกาศการปฏิวัติ วัฒนธรรมว่าด้วยการปฏิวัติวัฒนธรรมศักดินาที่นับถือกันอยู่โดยเรียกรวมว่าการทำลายสิ่งเก่า4อย่างได้แก่นิสัยเก่าความคิดเก่าประเพณีเก่าและวัฒนธรรมเก่ามีการปลุกระดมจัดตั้งพวกวัยรุ่นเป็นเยาวชนผู้พิทักษ์สีแดงเป็นเรดการ์ด ครูสอนประวัติศาสตร์ครูสอนงิ้วดนตรีจีนนักสะสมหนังสือพระถูกนำมาประจานบางคนถึงกับถูกกระทืบจนตายไม่ใช่ แม้แต่คนเป็นแต่บรรดาฮวงซุยสวยๆก็ถูกขุดเอาศพขึ้นมาเฆี่ยนประจานและยึดทรัพย์สินในนั้นวัดและโบราณสถานถูกทุบทิ้งและไม่ใช่แค่ประชาชนสามัญทั้งนี้รวมไปถึงหลิวเส้าฉีประธานาธิบดีคนแรกของจีนและครอบครัวถูกเรดการ์ดทรมานจนตายเติ้งเสี่ยวผิงถูกเนรเทศไปชนบทลูกชายคนโตของเติ้งกระโดดตึกจะฆ่าตัวตายบางกระแสบอกโดนพวกเรดการ์ดจับโยนลงมาพิการตลอดชีวิตเถียงเจียอิงเลขาพรรคก็ฆ่าตัวตายเทิงตัวบรรณาธิการคนแรกของหนังสือพิมพ์ People Daily ก็ฆ่าตัวตายว่ากันว่ามีราวๆ 600,000 ชีวิตที่ต้องเสียไปเพื่อลบล้างสี่เก่าของเจียงชิง10 ปีคือช่วงปี 2509 ถึง 2519 ที่เจียงชิงและแก๊งออฟโฟเรื่องอำนาจมีอิทธิพลต่อซ้ายไทยมากเห็นได้ชัดว่าแยกขาวจัดดำจัดชัดเจนผมอ่านหนังสืออีกหลายเล่มที่ว่ากันว่านิยมมากในยุคนั้นงานเขียนมีทัศนคติในทางเจียงชิงและจางซุงเฉียวไม่น้อยที่ประเทศจีน 6 ตุลา 2519 หลังประธานเหมาเสียชีวิต 1 เดือน เย่เจี้ยนอิงนายพลชราวัย 79 เป็นผู้นำร่วมมือกับหวังตงเฉิงกรรมการพรรคและเติ้งเสี่ยวผิงเที่ยงคืนวันนั้นทหารทุกกรมกองถูกเรียกระดมพลพร้อมประกาศจับเจียงชิงข้อหาทรยศพรรคซึ่งเธอก็เตรียมจะใช้พวกเรกาดยึดอำนาจจริงๆโดยเตรียมกำลังยุวชนไว้แล้ว ถึง 500,000 คน ระบุกันว่าทหารทุกหมู่เหล่าพอทราบเรื่องราวกวาดล้างเจียงชิงและยุวชนแดงพากัน พร้อมใจปรบมือยาวนานถึง2 นาทีเจียงชิงถูกตัดสินประหารชีวิตลดเหลือลงโทษจำคุกตลอดชีวิตสุดท้ายกลับฆ่าตัวตายในคุกแล้วก็ไม่รู้ว่าดวงมันลงวันนี้หรือเปล่าเพราะที่ไทย 6 ตุลา 2519 ซ้ายไทยในเมืองก็ถูกกวาดเรียบเหมือนกันคือมันน่าเศร้าแต่กว่าจะถึงมาถึงวันนี้มันก็เหมือนรถไฟวิ่งเข้าหากันในรางเดียวกันมาระยะหนึ่งแล้ว 42 ปี 6 ตุลาที่ประเทศจีนเขาสรุปข้อบกพร่องไปชัดเจนว่าแนวคิดซ้ายจัดต่อต้านสถาบันเก่าๆทุกรูปแบบเป็นแนวคิดที่เหลวไหลล้าหลังกระทั่งอันตรายต่อประเทศชาติถ้าวันที่ 6 ตุลาเมื่อ 42 ปีก่อนเติ้งและพรรคพวกไม่ยึดอำนาจและกวาดล้างเจียงชิงประเทศจีนนี้จะเป็นอย่างไรก็ยากที่จะคาดเดาแต่ที่เห็นกันคือเติ้งเสี่ยวผิงกลับคืนสู่อำนาจและประกาศล้มเลิกแนวคิดปฏิวัติวัฒนธรรมในขณะเดียวกันพคท.ก็เริ่มขาดการสนับสนุนลงไปเรื่อยๆจนล่มสลายเติ้งประกาศแนวคิด4ทันสมัยอันได้แก่พัฒนาเกษตรกรรมอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแมวสีอะไรก็ช่างมันจับหนูได้ก็แล้วกันเติ้งบอกและผลของมันก็ขอให้ดูประเทศจีนตอนนี้แต่ที่ไทยช่างเหลือเชื่อว่าสโลแกนการทำลาย4สิ่งเก่าได้แก่นิสัยเก่าความคิดเก่าประเพณีเก่าและวัฒนธรรมเก่าของเจียงชิงเมื่อ 50 ปีก่อนทุกวันนี้บางพรรคหรือบางคนก็ยังเอามาหาเสียงในประเทศไทยและที่เหลือเชื่อกว่าก็คือยังมีคนบูชาว่านี่เป็นความคิดใหม่เอี่ยมทันสมัยอนาคตใหม่สุดๆ 42 ปี 6 ตุลาที่ประเทศไทยสำหรับผมน่าจะเป็นวาระการสรุปข้อบกพร่องทุกฝ่ายมากกว่าที่จะเชิดชูแนวคิดตัวเองแล้วชี้นิ้วกลด่าบุคคลอื่นอยู่ร่ำไปและไม่ใช่คิดจะใช้วันนี้มาหาเสียงเพียงอย่างเดียว ไม่งั้นก็ไม่ต้องไปไหนกันทุกวันนี้ช้ากว่าจีนไป 50 ปีแล้วปล.เขียนบันทึก เรื่องนี้ในบล็อกเมื่อปี 2555 เอามาแก้หน่อยและบันทึกไว้ในนี้ครับ ไงครับพอทำให้เรดการ์ดไทยคิดอะไรกันได้บ้างไหมถ้าได้ช่วยไปโปรดสัตว์ที่ชื่อโทนาฟด้วยนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 15 เดือนตุลาคม 2564 ครับ